สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา Toyota Sienta ตัว V รุ่นท็อปปี 2017 มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมมันถึงเป็นรถสุดยอดรถอเนกประสงค์ MPV ในประเทศเรา เชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือ Toyota Sienta ครับ เห็นหน้าตาแบบนี้เดินมาแต่ไกลก็รู้เลยครับ นี่คือ Toyota Sienta เป็นรถที่ขายดีมากๆในบ้านเรา มันมีเหตุผลหลากหลายครับ ที่รถคันนี้เป็นรถที่ขายดี ก่อนอื่นเลยที่จะไปตรงนั้นเรามาคุยกันก่อนว่าเนี่ยมันเป็นรถที่ทางคู่แข่งอ่ะอย่าง Honda เนี่ยครับเขามีมาก่อน นั่นคือในส่วนของ Honda Freed และ Honda Freed เนี่ยขายดีไหมขายดีมากๆ และ Toyota ยอมได้ไหมมันยอมไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลครับที่ Toyota ต้องนำเข้ารถยนต์คันนี้จากประเทศอินโดนีเซีย เอามาขายให้กับคนในประเทศเรา ให้มาเป็นคู่แข่งกันและคู่ปรับกัน และรู้ไหมว่ารถหน้าตาแบบนี้ทรงแบบนี้เป็นรถที่ราคาแข็งมาก จริงๆ มันเป็นรถที่ราคาแข็งแทบจะตกน้อยมากๆครับ ใครซื้อไปบอกเลยว่ามันเป็นรถที่คุ้มจริงๆอ่ะมาดูกันก่อน รถยนต์คันนี้ที่ผมได้มานี่คือสีดำเนาะ สีดำจากโรงงาน แต่จะมีสีที่เคยทำมาก็คือมีชิ้นนี้ลูกค้าเคยไปมีเฉี่ยวเล็กๆ แล้วก็ทำสีนะครับ รถยนต์คันนี้ก็จะได้เรื่องของชุดแต่ง รอบคันเลยนะของทาง Sporty ล้อเป็นล้อเปลี่ยนแล้วเนาะไม่ใช่ล้อเดิมนะครับ ก็จะมีจุดสังเกตในเรื่องของตัวขอบเล็กน้อยนะครับ ตัวโช้คเป็นโช้คเดิมอยู่เนาะแต่ตัวเป็นตัวสปริงเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ ทำให้มันมีในส่วนของการ firm ต่างๆ ดีขึ้น เข้าเซ็ตดีขึ้นนะครับ fitting ดีขึ้นต่างๆ ทรงแบบนี้เลย ดุดันนะ ใครชอบสีดำอ่ะบอกเลยว่าเอาเถอะคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับรถได้เดิมเนาะ สวยจริงๆ เนี่ยด้านข้างก็จะมีเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ในกระจกด้านข้างนะครับ เป็นประตูสไลด์ด้วย นี่ เนี่ยจุดขายหลายคนบอกอยากได้รถตู้เฮ้ยรถตู้มันก็ใหญ่เกินไปใช่ปะบางคนเอาไปรับลูกต่างๆเงี้ยผู้หญิงก็ขับไม่ถนัด นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเป็นคันนี้มันจบเอาไปมันจบ นะครับ ขึ้นลงสบายนะครับรถจริงๆคันนี้มันนั่งได้จริงๆคือ7ที่นั่ง รถ7ที่นั่งนะ ความอเนกประสงค์ของเขาเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันอ่ะ แต่เบื้องต้น เราไปดูในเรื่องของ ภายในรถกันดีกว่า มือจับประตูก่อนอื่นเลยมือจับประตูเป็น keyless นะปลดล็อกล็อกรถ ถ้าปลดล็อกก็แค่สวมมือไปก็ปลดล็อกล็อกรถก็แค่กดแค่นั้นเองนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับก็มากับพร้อมในส่วนของกระจกไฟฟ้าต่างๆ4บานนะครับเป็นออโต้ในฝั่งคนขับ3บานที่เหลือกดค้างไว้ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับพับกระจกเข้าจะอยู่ตรงนี้หมดเลยใช้งานง่ายมากด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพลาสติกอัดรูปเนาะแล้วก็จะเป็นผ้านวมต่างๆอยู่ตรงนี้ช่องเก็บต่างๆจุกจิกเต็มเลย ภายในรถก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดดำนะครับ ตะเข็บอย่างนี้นะครับ สวยนะ ออกแบบดี ดูดีอ่ะ เกินราคา อ่ะเดี๋ยวปิด กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเนาะ หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เขาสวมยางไว้นะครับ แล้วก็ push start เป็น push start แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราลองปิด ประตูด้านข้างด้านขวาก่อนนะครับ นี่ close and open เนี่ยกดค้างไว้ นะครับ ประตูก็จะสไลด์ปิด แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ที่บอกนะครับว่ารถคันนี้มันเป็นทรงซิ่งนะครับพ่อบ้านทรงซิ่งห้ามพลาดนี่เรื่องจริงนะครับ มี Defi นะครับ เกจวัดต่างๆ แจ้งอุณหภูมิต่างๆ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยเรียบร้อยมากนะครับ เรียบร้อยจริงๆ ดูแผงผ้าหลังคาต่างๆดินะครับ ต่างๆ เรียบร้อยมากนะครับ เรามาไล่เรียงตั้งแต่ในส่วนของตัวหน้าปัดก่อนนะครับ หน้าปัดรถยนต์คันนี้ในวันที่ถ่ายทำนะครับ วิ่งเพียงแค่ 88,000นะครับ รถปี 17 ปีนี้ปี 2024 ก็คือรถ 7 ปีเนาะ เฉลี่ยประมาณหมื่นกว่ากิโลนะครับ รถไมล์แท้ทุกคันรถไมล์แท้นะครับ การันตีนะครับ แล้วก็มีจอแสดงผลต่างๆ เมื่อกี้ถ้าตอนสตาร์ทเนี่ยจะได้เห็นตัวนี้มันมีวุบวับวุบวับกราฟิกด้วยนะครับ หน้าจอ 4 นิ้วเนาะ ด้านซ้ายก็เป็นวัดรอบ ด้านขวาก็เป็นเรือนไมล์ต่างๆ มองง่ายครับ แล้วก็ควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ ผ่านทางในส่วนของมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย ก็ควบคุมเนี้ยเปลี่ยนต่างๆ เปลี่ยนโหมด ต่างๆ ได้โดยง่ายครับ reset trip ต่างๆ ก็กดตรงนี้แล้ว ไม่ต้องไปจิ้มที่หน้าปัดอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นรถที่ออกแบบอย่างทันสมัย แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆ ตรงเนี้ยผ่านทางมัลติฟังก์ชันฝั่งนี้ การไฟเลี้ยวก็อยู่ฝั่งด้านขวาครับ การปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ปุ่มเปิดปิดแอร์ตอนหลัง นี่มีแอร์ตอนหลังนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วง นะครับ มีแอร์ตอนหลังกดปุ๊บก็ติดเลยนะครับ แล้วก็ปิด traction control ต่างๆ แล้วก็ที่ใส่บัตรต่างๆ ระบบเปิดปิดประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างสมมุติผมต้องการที่จะเปิด เป็นไฟฟ้าและปิดแบบไฟฟ้านะ กดปิด การปิดเนี่ยนะครับทำได้ด้วยกันทั้งหมด 3 ทางหนึ่งก็คือควบคุมจากเนี้ยในรถฝั่งผู้ขับขี่ 2 ก็คือตัวกุญแจนะครับ 3 ก็คือใช้มือเปิดเป็นปกติ เนาะก็จะประมาณนี้ แล้วก็จากที่เห็นเนาะช่องจุกจิกบางแก้วต่างๆเต็มเลยนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยนะครับปรับสูงต่ำได้แต่เสียดายมันเข้าออกไม่ได้เนาะมันก็จะได้แค่สูงต่ำอย่างเดียว แต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะตำแหน่งการนั่งเนี่ย ลักษณะเนี่ยมันเป็นคล้ายๆรถตู้อ่ะมันหย่อนขา มันก็ทำให้อารมณ์การนั่งเนี่ยรู้สึกว่าสบายนะครับ ไม่ได้เมื่อยเลยในการเดินทางไกลนะครับ ตรงกลางก็เป็นที่อยู่หน้าจอ 7 นิ้วก็เล่นต่างๆได้นะครับ เป็นแอปทาง Toyota เขานะครับ เครื่องเสียงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ขี้เหร่นะ เครื่องเสียง Toyota ถือว่าใช้ได้ดีนะ คันนี้นะ ไม่ต้องทำอะไร ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคแหละ มันก็ เขาเรียกว่าไงตามยุคตามสมัย เดี๋ยวนี้ระบบเครื่องเสียงก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีแล้ว ด้านล่างก็เป็นแอร์ออโต้ครับ แอร์ปรับในส่วนของช่องทางลมต่างๆ เป็นปุ่มต่างๆเลยใช้งานง่ายนะครับ กดออโต้ก็จบนะครับ ด้านล่างก็เป็นช่องเสียบ power outlet ลูกค้าเดิมก็มีช่องเสียบเพิ่มเติมให้นะครับ คันเกียร์ต่างๆ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT เนาะนะครับ เข้าเกียร์ง่ายครับ แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นมาก เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะด้วย เกียร์ว่างเดินหน้าต่างๆ แล้วก็ปรับโหมดได้ พอเวลาเราปรับโหมดเกียร์ M เนี่ยครับ ปรับโหมด 1 2 3 เนี่ยก็จะสามารถ มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่ตัวหน้าปัดนะครับ คันเบรกนะครับ จริงๆ ปกติรถเดิมเนี่ยไม่มีคันที่วางตรงกลางตัวนี้นะ อันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเพิ่มนะครับ โอเค ด้านบนศีรษะก็จะเป็นกระจกแต่งหน้านะครับ ไฟส่องแผนที่ด้านซ้าย ไฟส่องแผนที่ด้านขวานะครับ อันนี้มันไม่ใช่สีเดิมมันนะ ลูกค้าเขาไปเปลี่ยนแล้ว กระจกแต่งหน้าต่างๆ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ตอนแรกมองไม่รู้เรื่องนะ ได้คันนี้มาไม่รู้ว่าอันนี้คือเป็นในส่วนของที่เก็บเอกสารได้ด้วยนะ เขาทำเป็นแบบ เข้าใจได้อะเนี่ย กลายเป็น1ชั้น2ชั้น3ชั้น ดูสิ ความใส่ใจของทาง Toyota คันนี้เฮ้ยใช้ได้นะครับ ในส่วนตัวชื่นชอบมากนะครับ ในการออกแบบของ Sienta คันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงขายดีนะครับ เพราะความจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยของเขาอะ ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ปรับเอนต่างๆ ตัวนี้เดี๋ยวผมทำแก้นะครับ ไม่ได้ปล่อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำแก้ชิ้นนี้ให้นะครับ โอเคอ่ะ ไปดูด้านท้ายกัน แถว2เป็นไง แถว2ถือเป็นจุดขายจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถอเนกประสงค์เนี่ยมันไม่ได้แค่ขนคนอย่างเดียวเนาะ มันต้องเก็บของได้นะครับ มันต้องพับได้ราบได้ อันนี้คือจุดขายอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูนั่งแถว2กัน พอนั่งแถว2นี่ฮะ มือปิด เหมือนรถตู้อ่ะ ปิดเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้า นี่ผมกดลง ใช้งานได้เป็นปกตินะ แอร์นะครับ เมื่อกี้ถ้ากดคำว่าเลียเนาะ แอร์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ปรับแรงดันลมได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีจอกลางด้วยนะครับ เชื่อมกับตัว USB อยู่ตรงนี้ เนาะ เวลาต้องการเล่นอะไรต่างๆ เสียบปุ๊บเล่นปั๊บนะครับ โอเค ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ มีช่อง power outlet ให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะหลังเนี่ยก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับเอนโทษทีปรับเลื่อนเงี้ย ปรับได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้ด้านหลังเนี่ยนะครับ มันมีพื้นที่ เพราะถ้าเกิดผมนั่งชิดเลยเนี่ย แถว3จะนั่งลำบากเนาะ เพราะนั้นแล้วเรื่องของการปรับได้เนี่ยมันก็จะเป็นทำให้อะไร การปรับต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างที่ดีนะ นั่งไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะ สมมุติว่าแคบสุดนั่งได้ไหม เมื่อกี้ในตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขับขี่ปกติ พอมาอยู่ในแถว2เนี่ย ถือว่าโอเค ถ้าเกิดปรับสุดอ่ะ มันอาจจะตึงหน่อยนะครับ แต่เพื่อให้คนหลังนั่งได้ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ก็ยังนั่งได้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่ช่วยทำให้เรารู้สึกสบายมากขึ้นก็คือเรื่องของการปรับเอน คันนี้ปรับเอนได้ แล้วปรับเอนได้มากด้วยนะ ไม่ได้ปรับเอนแค่แคบนะครับ ปรับเอนได้มากด้วยนะครับ ใส่ใจนะ ดีด้วย อ่ะ มองจากด้านหลังมาด้านหน้า แผงแดชบอร์ดจะเป็นแบบนี้ ดูดีนะ ทัศนวิสัยดี เห็นไหม กระจกบานหน้ากว้างมาก ด้านซ้ายกว้าง ช่องโอเปร่าก็มี เห็นไหมครับ เนี่ย มันคือจุดขายจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแถว3กัน แคบไหม เดี๋ยวไปลองนั่งกัน แถว3เอาละ เดี๋ยวต้องใช้2มือ กดตัวนี้ ปรับพับยก แล้วก็ขึ้นไปนั่ง ปรับ พับ แล้วก็ยก อ่ะ อันนี้คืออยู่ในตำแหน่งที่แถว3นั่งได้ คือถามว่ามันนั่งได้ไหม คือมันต้องไม่ใช่ผมอ่ะ มันต้องเด็กกว่าผมหน่อยอ่ะ คือมันต้อง อารมณ์ประมาณเด็กประมาณไม่เกิน10ขวบอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ คือมันนั่งได้ไหมนั่งได้ ทางไกลได้ไหม <laughs> อาจจะ ถ้าเด็กอาจจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าผู้ใหญ่อย่างผมอาจจะมีปัญหาแน่นอนเนาะ แต่ข้อดีคืออะไร นั่งแถว3มีหัวหมอนให้นะครับ ที่วางแก้วให้ ตรงนี้มันเป็นที่อยู่ของซุ้มล้อ ก็คือนั่งบนซุ้มล้อพอดีเนาะ นะครับ เนี่ย แล้วก็มองจากด้านหลังมาด้านหน้า มันจะเป็นลักษณะแบบ theater seat เนาะ ความหมายคือตำแหน่งแถว3เนี่ยจะสูงสุด แถว2รองลงมา แล้วก็แถว1เตี้ยที่สุดนะครับ เพราะนั้นข้อดีคืออะไร มันก็จะไม่อ้วกอะ่ะ เวลาเรามองมันก็จะเหมือนกับมันเชิดตลอด มันจะไม่แบบมองติดหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็แถว3มีเรื่องของตัวเข็มขัดนิรภัยมาให้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวออกกัน ออกก่อน ออกก่อน ออก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการออก สำหรับคนตัวใหญ่ อ่ะ ปิด ทีนี้ห้องสัมภาระท้าย เมื่อกี้เปิดค้างไว้นานนะครับ เพื่อให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันเรา การพับเบาะต่างๆแล้ว ปรับตั้งแล้วแถว3ตั้งแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ต่างๆในการวางของได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะฮะ ทีนี้ เรื่องของหลุมอะไหล่ต่างๆอยู่ด้านล่างตัวนี้เนาะ โอเค อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนในส่วนของห้องโดยสาร มีกล้องถ่ายหลังอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะ ไปดูเรื่อง เครื่องยนต์กัน ห้องเครื่องไปดูห้องเครื่องกัน ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เหมือนกันกับของ Toyota Vios นะครับ คือตั้งแต่ Vios ปี 2017 เป็นต้นไปคือ Vios ตัว Minor Change ก็จะได้เครื่องตัวนี้เช่นเดียวกัน ก็จะเป็น Dual VVTi นะเป็นเครื่อง 1,500 cc ก็สร้างแรงม้าประมาณ 114 นิวแรงม้า แล้วก็แรงบิดประมาณ 140-150 นิวตันเมตรนะครับ เนี่ยตัวรถที่ผมได้มานี่ก็จะเป็นรถเดิมเลย กระโปรงหน้าเดิมตะเข็บเดิม เดิมหมดสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานเดิมหมดนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมสนิทคานหน้าเดิมหมด โอ้โหคันนี้สวยจริงๆนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับจากที่ผมลองขับดูนะครับมันก็จะตกประมาณ10ถึง13 14 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้ระหว่างเมืองเนาะก็คือไม่ใช่เป็นทางไกลนะครับก็มีรถติดบ้างนะครับโดยเฉลี่ยสมผสมกันนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็รถยนต์คันนี้เติมน้ำมันได้ถึง E20 เนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันใน part ของการ รีวิวตัวรถภายในและภายนอกของ Toyota Sienta ปี 2017 เดี๋ยวต่อไปไปดูเรื่องของการขับขี่กันอ่ะไป โอเคครับก็มาดูในส่วนของการทดลองการขับขี่รถ Toyota Sienta ปี 2017 ตัว V รุ่นท็อปคันนี้กันดีกว่าไปดูกัน ก่อนอื่นเลยก็จะบอกในเรื่องของสิ่งที่ประทับใจอันดับแรกเลยคือในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองของรถยนต์คันนี้ครับ ส่วนตัวชื่นชอบมากนะในเรื่องของทัศนวิสัย มันดูโอ่โถงกว้างมากครับกระจกรอบตัวเลย การมองแบบนี้มันทำให้โปร่งตาครับมองจุดอับต่างๆเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากลับรถต่างๆเนี่ยเป็นได้อย่างโดยง่ายครับเพราะฉะนั้นขับขี่ในเมืองต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยจุดอับสายตาน้อยก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับอันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆครับในตำแหน่งผู้ขับขี่ นะครับนี่ต่อมาในเรื่องของช่วงล่างรถยนต์คันนี้ครับรถยนต์ตัวนี้เอาคันนี้ก่อนเนาะคันนี้คือใช้โช้คเดิมนะครับแต่มีในส่วนของการเปลี่ยนยางเป็นชุดยางแต่งมานะครับตัวนี้แก้มยางก็จะเป็นซีรีส์ 45 นะครับมันก็จะมีแก้มยางที่บางลงการซับแรงเสียดทานต่างๆอาจจะมีเรื่องของความตึงตังเล็กน้อยแต่โดยรวมถือว่าใช้ได้ครับ สิ่งที่น่าพิจารณาอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวการเก็บเสียงนะครับตัว Sienta เองเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยที่มาจากซุ้มล้อต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บได้ดีมากนักเนาะในเรื่องของการเก็บเสียงแต่โดยรวมต่างๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ ไม่ได้ดังแบบกระทั่งแบบกระหึ่มต่างๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับมีความกังวลเรื่องตรงนี้ผมก็แนะนำไปดัมในเรื่องของซุ้มล้อเพิ่มเติมก็จะทำให้เงียบมากขึ้นเนาะ การขับขี่ต่างๆเนี่ยตัวพวงมาลัยเนี่ยถือว่าค่อนข้างคมครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถ MPV รถอเนกประสงค์แบบรถบ้านแบบนี้นะครับแต่ค่อนข้างคมเนาะ นะครับก็ความหมายคือเลี้ยวปุ๊บก็ไปเลยอ่ะนะครับไม่ได้เหมือนกับรถที่เป็นทรงสูงเหมือนพวกรถFortuner อะไรต่างๆหรือรถตู้ต่างๆนะครับก็จะลักษณะให้อารมณ์ยังเป็นคงเป็นรถเก๋งนะครับ อัตราเร่งต่างๆเครื่อง500 ซีซีเนี่ยสบายมากนะครับไม่มีปัญหาเลย ไม่อืดเลยอ่ะคือรู้สึกแบบกระฉับกระเฉงทั้งที่แบกน้ำหนักตัวเนี่ยมากกว่าพวก Toyota Vios ด้วยซ้ำไป นะครับ ถือว่านั่งโดยรวมเนี่ยใช้ได้เมื่อวานก็มีโอกาสได้นั่ง พาคนที่บ้านไปด้วยกันเนี่ยประมาณ5คนเนี่ยก็ถือว่าสบายนะครับไม่มีปัญหา ไม่อืดอ่ะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย ใช้งานจริงๆเนี่ย ก็เฉลี่ยประมาณ 11 12 13 โลลิตรโดยประมาณนะครับ จากการที่ขับดู ถือว่ารับได้ครับ ถือว่าโอเคเลย โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการขับขี่รถ Sienta นะครับ โดยรถ คันนี้ในส่วนตัวที่ชอบเลยคือความกว้างขวางโอ่โถงเนาะ อย่างที่คุยกันไปในคลิปต่างๆ ถือว่าไม่ผิดหวังครับ ใครที่ต้องการหารถครอบครัวสักคันหนึ่งการขับขี่ที่รับได้นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่เลยต่างๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในส่วนของ Honda Fit ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการทดลองการขับขี่รถ Toyota Sienta นะครับ ตัว V รุ่นท็อปปี 2017 ขอบคุณครับ